เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยเริ่มเลยเจอกันครั้งแรกให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
เริ่มจาก
อูก่อนเลย
อูก่อนโอเคครับสวัสดีครับชื่ออูนะครับธนบูลเกียรตินิรันดร์ครับผมในเรื่องรับบทเป็นอูครับ
สวัสดีครับ ชื่อจิมมี่-จิตรพล โพธิวิหคครับ ในเรื่องรับบทเป็นปืนครับ
สวัสดีครับซีทวินันท์ครับรับบทเป็นทะเลครับ
สวัสดีครับบูมธราธรรับบทเป็นฟิลครับ
สวัสดีครับเปปเปอร์ภานุโรจน์นะครับผมรับบทเป็นคีตะครับ
วันนี้ EP พิเศษแล้วรู้สึกยังไงบ้างได้มาแบบดูในโรง
รู้สึกว่าดีใจนะครับที่ได้เจอแฟนๆ แล้วก็คือเราได้มาดูด้วยกันพร้อมกัน
อืม
เพราะปกติเนี่ยเราก็ไปดูบ้างบางคนก็แบบ
ใช่
ขาดหายบ้างแต่ว่าครั้งเนี้ยได้รวมตัวกันก็รู้สึกว่าอบอุ่นและกลายเป็นครอบครัวจริงๆแล้ว
เดี๋ยวมีนีโอคนหนึ่งตามมา
ใช่ ตอน EP 1เนี่ย จิมกับซีอะได้ดูด้วยกันที่ตึกแกรมมี่ครับ
ใช่
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ดูพร้อมกับทุกคนที่เป็นนักแสดงร่วมกันเลย ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ดูหนังพร้อมกับทุกคนครับ แล้วก็ได้ดูพร้อมกับแฟนๆด้วยครับ
แสดงว่าวันนี้มันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยถึงได้แบบว่า เอ้ยมา
ผมว่าทุก EP อ่ะ ผมว่าทุก EP ที่ผ่านมามีความพิเศษอยู่แล้ว
อืม
ซึ่ง EP เนี้ยก็พิเศษครับ ก็พิเศษพิเศษอยู่พิเศษในตัวของมัน
ผมว่ามันเดินมาถึงครึ่งเรื่องแล้วอ่ะมันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูบ้างแหละ
จริง อันนี้จริง
จริงใช่ไหม
ตอบเหมือนกลัว spoil เอาอย่างนี้ดีกว่า EP ที่1 EP ที่ 5 ที่ผ่านมาเนี่ยเฮ้ยกระแสดีมากรู้สึกยังไงกันบ้าง
ซีชอบอันนี้นะ เวลาเรารวมกลุ่มกันอะเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีอะไรให้เล่นหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีความแบบ คือด้วยความเป็นเพื่อนของ Friend Credit กับเพื่อนของฝั่งทะเลเนี่ย มันก็จะมีความไม่ค่อยคล้ายกัน แต่ว่าพอมันใน EP ถัดไปอาจจะมีแบบรวมกัน ก็อาจจะเป็นแบบอีก feel หนึ่งที่แบบยังไม่เคยมี
ครับซึ่งกระแสตอบรับก็อย่างที่พี่นักข่าวบอกก็ค่อนข้างดี ก็จิมก็ขอเป็นตัวแทนของทีมนักแสดงทุกคน แล้วก็ทีมเบื้องหลังทุกคนครับขอขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับ Vice Versa เป็นอย่างดีครับ ก็หวังว่าทุกคนจะคอย support แล้วก็คอยดูกันต่อไป ซึ่งคนที่ยังไม่เคยดู Vice Versa เนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังได้ ดูตามทันได้เพราะว่าตอนนี้ก็มาถึงครึ่งเรื่องแล้วครับ
แสดงว่าใครไม่เคยดูนี่คือพลาดใช่ไหมไม่ได้เลยใช่ป่ะ
เอาไงดีพลาดปะ
ผมว่าค่อนข้างที่จะพลาดมาก จริงๆฮะมันผมว่าเรื่องการสลับโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น แล้วก็มันเป็นเรื่องของจินตนาการมากกว่าว่าแบบเราจินตนาการยังไง สมมุติแบบคนที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้เนี่ยเขาอาจจะจินตนาการว่าอีกโลกนึงอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าพอเขามาดูจริงๆอ่ะมันจะคล้ายกับที่เขาเคยคิดไหมหรือว่ามันจะแปลกแตกต่างกันไปเลย
เหมือนเราข้ามมาอยู่ในอีก multiverse หนึ่ง
ใช่
แล้วเราจะหาทางทำยังไงต่อ
นะ
ถ้าเป็นซีซีว่าแบบเฮ้ยมันก็งงๆอยู่นะ
เคว้งคว้าง
ข้ามมาอีกโลกหนึ่งอะ เออ
ไม่แต่เราต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถไปดูกันได้
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วต่อให้เนื้อเรื่องมันจะเป็นการสลับโลกก็จริง
อ่า
อ่า
แต่ detail มันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้น
อืม
อ่าใช่ใช่
อ่าจริง
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้ว
ใช่
แข่งกันขายสุดฤทธิ์
ก็ เปิดใจเพื่อดูซีรีส์เรื่องนี้
<laughs>
ต้อง search ว่าอะไรคะใน
นะครับ
Google ใช่ไหมคะในเวลา
Google ครับใช่
ใช่
ใช่ครับ Google ครับ
Google ครับแต่
Google
search ในโลกนี้น่าจะไม่เจอนะครับ <laughs> ต้องไปอีกโลกหนึ่ง
นี่พวกเราแบบส่องแท็กกันตลอดไหมคะ เวลาแบบว่าซีรีส์มา
ก็เราก็เลื่อนดูอยู่เรื่อยๆ
ครับก็ทุกวันเสาร์
แล้วก็ดู
สองทุ่มครึ่งก็ถ้ามีแท็กมาเราก็จะเริ่มเปิดดูครับ
ใช่
อ่า
จริงๆทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ
ใช่ฮะนั่งเช็คทุก
<laughs> เพราะว่า
ไม่
วัน
เหมือนกับ
move on เหรอไม่ move on
มัน move on ไม่ได้คุณ
คุณเปิดคนเดียวหรือเปล่า
อ่ะผมก็เปิดกับพวกคุณนี่แหละ
ไม่ผมก็เปิด
อ่า
ก็คือมัน move on ไม่ได้คือบางคนก็เขาก็จะไปดูย้อนหลังเนี่ยครับแล้วก็มาเปิดแท็กดูย้อนหลังว่าเออมีใครพูดอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าอย่างนี้ครับ
อ่า อืม
แล้วเนี่ยเรามาครึ่งทางแล้วเนาะอย่างวันเนี้ย EP 6แล้ว และอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยยังไงดีคะ มันจะเป็นยังไงมันจะมีอะไร ที่ให้น่าติดตามบ้าง
ผมว่า EP 1ถึง EP 5เนี่ย ถ้าให้พี่เอ็กซ์เป็นคนพูดเนี่ยพี่เอ็กซ์น่าจะบอกว่ามันเป็นแค่การปู
อ่า
เฉยๆอาจจะเป็นเรื่อง ความสัมพันธ์ตัวละครมันอาจจะคุยกันเยอะหรือว่าความสัมพันธ์เรื่องเพื่อนนะมันอาจจะเพิ่งกำลังเริ่มต้นขึ้นครับแต่ว่าผมคิดว่าโดยส่วนตัวที่เป็นนักแสดงแล้วก็ได้อ่านบทจนถ่ายทำจนใกล้ที่จะจบแล้วเนี่ยรู้สึกว่า EP ที่เข้มข้นแล้วก็ แบบเนื้อเรื่องที่มันจะเข้ม มีหลาย dynamic เนี่ยมันจะอยู่ในช่วง 6 7 8 9 10
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ครับช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่
พีคพีคหน่อย
ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ฝีมือในการแสดงด้วย แล้วก็ต้องใช้ทีมเบื้องหลังก็คือทำงานหนักพอสมควรถ้าพูดถึง
ใช่
EP 6 7 8 นะครับยกเว้น EP 5 ที่เป็นซีนหิมะอันนี้หนักอันนี้หนักอยู่แล้วหนักด้วยตัว
อันนี้
นั่นแหละตัว prop
อ่า
เออหิมะนี่เขามาทำมาจากอะไรครับหิมะ
โฟมครับ
โฟมอ๋อแฟบเข้าปากบ้างไหมครับตอนแสดง
เออ อืม
เต็มครับ
เค็มอยู่นะ
<laughs> เค็มอยู่ด้วย
<laughs> เค็มอยู่
โอ้โห
เค็มอยู่
เอาถามถึงเพลงหน่อยไหนๆทั้งสองคนเนาะมีเพลงที่ได้ร้องคู่กันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ตอนแรกก็ ไม่คิดว่าจะมีเพลงคู่เพราะแบบเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงแต่พอแบบพอมีมาเราก็เฮ้ยดีใจได้ร้องกับเฮียแล้วรู้สึก
อืม เอางี้ดีกว่า ตอนแรกอ่ะผมรู้อยู่แล้วว่าซีได้ร้องเพลงอยู่แล้วเพราะว่าโดยส่วนตัวเคยฟังน้องร้องเพลงอยู่แล้วน้องเป็นคนที่ร้องเพลงได้แต่ว่าตอนแรกเลยอ่ะ
อ่า
น้องร้องเพลงให้ฟังเหรอ
อะไรนะครับ
น้องร้องเพลงให้ฟังเหรอ
ครับ ก็มีไม่มีทั้งหลังกล้องแล้วก็น้องเคยเล่นเล่นเพลงผ่านทางอินสตาแกรมเนี่ยแล้วก็
ไม่เล่นกีตาร์ให้เฮียฟังด้วยไง
ก็ได้ก็ทั้งหลังก็ทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าเนาะก็เคยมีโอกาสก็คือน้องอ่ะเป็นคนที่ร้องเพลงได้อยู่แล้วส่วนเราเนี่ยเราอ่ะตั้งแต่เข้ามาในวงการเนี่ย
อ่า อ่าใช่
ต้องบอกเลยว่าร้องเพลงไม่ได้เลยครับก็เลยไปเรียนมาประมาณปีหนึ่งแต่ว่าไม่คิดว่าจะได้รับโอกาสจาก ผู้ใหญ่ให้ได้ร้องเพลงเรื่องเราด้วย เพราะว่าตอนที่รับบทมาก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้เราต้องร้องเพลง แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เขาให้เราร้องครับ
รู้ว่าจะได้ร้องเป็นยังไงคะตรงแรกที่รู้ว่าจะได้ร้องเพลงคู่กัน
เรียนหนักกว่าเดิมครับ
เรียน <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าเฮียจิมอ่ะแกจะเวลาแกแบบ ยังไม่มั่นใจแกจะซ้อมเยอะมากคือแบบเอาจริงๆเยอะกว่าผมอีกนะเยอะมากแล้วก็จนแกทำได้ดีเลย
แล้วพอออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ผมชอบนะ
ก็พอใจในผลงานนะครับ แล้วก็เคยได้มีโอกาสไปร้องสดกันครั้งหนึ่งก็โอเคเลยครับ
วันนี้จะมีพิเศษให้ฟังแฟนๆได้ฟังสดๆด้วยไหมคะ
วันนี้แหละฮะ
<laughs> รอดูรอ
วันนี้เหมือนจะไม่มีนะ น่าจะมีวันศุกร์
เออ
อ่ะ คนอื่นล่ะคะ ได้ฟังแบบเพลงสองคนนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจครับ
ตอบจริงใจหน่อยเฮีย
คือมันปลื้มปิ่มมาก คือตอนแรกเราเห็นซีร้องคนเดียวเมื่อเพลงแรกไปแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยทำได้ดีมากๆ แต่ยิ่งเขาสองคนได้มาร้องด้วยกันเรายิ่งรู้สึกแบบอุ้ยทำไมเคมีเขาดีจังนะใช่ไหม
เออ
เออมันแบบเหมือนเรานั่งดูแบบคนสองคนแบบมากุ๊กกิ๊กกันแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบ ปลื้มใจปลื้มใจครับ
จริง
จินซี
มัน
โอเค เดี๋ยวฝากเนี่ยค่ะฝากว่า EP ที่เหลือห้ามพลาดเด็ดขาด
ก็ใครที่ยังไม่ได้ดู EP แรกก็สามารถย้อนดูได้นะครับที่ YouTube หรือว่า ของช่อง GMMTV ก็ยังไม่สายเกินไป
ครับ ไม่มีอะไรสายเกินไปครับ ต่อให้ซีรีส์จบแล้วก็ย้อนกลับมาดูได้ครับผม
ใช่ครับ
<laughs> ก็ขอฝากนะครับตั้งแต่ EP 6 นะครับ 7 8 9 10 11 ยัน 12 เนี่ย ผมว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากกว่า EP แรก ๆ อย่างแน่นอนครับ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามนะครับว่าเอ้ยสรุปแล้วใครจะเป็นกุญแจนำทาง ทะเลจะได้เจอสิ่งที่ ตัวเองค้นหาหรือเปล่าก็คือกุญแจนำทาง หรือว่าเขาจะได้กลับโลกหรือเปล่าชีวิตของทันหรือว่าชีวิตของเพื่อนกลุ่มเฟรนเครดิตหรือว่าคิตะฟิลจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ติดตามกันได้ครับ ทุกคนมีเส้นเรื่องของตัวเองหมดครับ
ก็ฝากด้วยครับ ทุกวันเสาร์2ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 แล้วก็ทางช่อง YouTube GMMTV ครับ